ที่ 4 พุทธศักราช 2561 จึงแต่งตั้งให้พระณัฐพงศ์ ฉายา นัตถิโก อายุ 32 พรรษา 7 วิทยฐานะนักธรรมตรี ม.6 วัดหาดเค็ดล่าง ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหาดเค็ดล่าง ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน มีหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ วงเล็บ ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศ ของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ พระราชศาสนาภิบาล เจ้าคณะจังหวัดน่าน ประทับตราประจำตำแหน่ง
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ supabbātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
แต่งตั้งหื้อพระอธิการณัฐพงศ์ได้เป๋นเจ้าอาวาสวัดหาดเค็ดล่าง วันนี้ก็เป๋นวันมงคลของเปิ้นตวยนะ วันอายุวัฒนมงคลครบ 31 31 33 นะ 33 นะ 33 ปี๋ พรรษา 7 นะ ก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้มาร่วมมุทิตานะ แสดงความยินดีนะ ด้วยความเต็มอกเต็มใจ๋ ด้วยความอิ่มเอิบ นะ ด้วยความคาดหวังนะว่าตุ๊ปี้อาร์มเปิ้นจะพัฒนาวัดสานต่อท่านพระครูวิบูลย์ณัฐกิจนะ หื้อวัดหาดเค็ดล่างของเฮาเจริญก้านกุ่งรุ่งเรืองนะ และก็เป๋นตี้ เปิ้นฮ้องว่าตี้พักจิตใจ๋นะ ตี้เปิ้งนะ เป๋นร่มโพธิ์ร่มไทรหื้อแก่ปี้น้องบ้านเมืองหลวง หรือคณะศรัทธาวัดหาดเค็ดล่างนะ และก็วันนี้ตุ๊ปี้เปิ้นได้ทำบุญนะ ได้ร่วมก๋องทุนเงินฌาปนกิจศพสงฆ์อำเภอภูเพียงนะ ร่วมทำบุญนะ 500 บาท เดี๋ยวตุ๊เจ้าก็จะได้มอบหื้อเลขา เลขาจะมอบหื้อเลขาอำเภอเข้าไปเป๋นก๋องทุน และตี้สำคัญก็คือต๋อนนี้เป๋นวาระชาติก็คือหื้อทุกหมู่บ้านนะ ทุกคุ้มวัดนะ ทุกชุมชน ทุกตำบลเนี่ยนะ ขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐนะ วัดประชารัฐ เพื่อจะได้สร้างสุขนะ สร้างสามัคคีนะ แล้วก็จิตอาสาพัฒนาสังคม แล้วมันก็เชื่อมโยงกับโครงการตี้ท่านรองนายกบุญธรรมได้อู้ไปตะกี้นี้ว่า ตำบลเมืองจังเฮาจะได้เริ่มตั้งกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิต เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมันก็มีอยู่ตี้เป๋นเปิ้นฮ้อง กชอ กองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอ แต่ก๋านได้งบประมาณ ก๋านเอาหื้อผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยติดเตียงนะ ผู้อนาถา ผู้ตี้จ้วยเหลือตั๋วเองบ่ได้นั้นเนี่ย มันล่าจ๊า แล้วก็งบประมาณมันมีน้อยนะ มันมีน้อย เพราะฉะนั้นเปิ้นก็เลยปลีกย่อยมาเถิงตำบล เปลี่ยนเป๋น กชต กองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลนะ แล้วก็เป๋นมงคล มหามงคลของปี้อาร์ม ตุ๊ปี้อาร์ม หรือว่าพระอธิการณัฐพงษ์เนี่ย เป๋นคนแรกตี้เริ่มต้นกองทุนตั๋วนี้ หมายว่าเริ่มบริจาคนะ เริ่มบริจาคนะ แล้วก็เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับว่าวัดประชารัฐนะ วัดก็คือตุ๊เจ้าเนาะ ตุ๊เจ้าหรือพระภิกษุสามเณร หรือธรรมะของพระศาสนาเฮาเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ย เอาไปจ้วยเรื่องของก๋านพัฒนาคุณภาพชีวิตนะ วัด แล้วก็ประชาก็คือประชาชนนะ ประชาชนก็จ้วยกั๋น บ่ว่าจะตั้งกองทุนหยังขึ้นมาตี้มันเป๋นประโยชน์ต่อจาวบ้าน ต่อประชาชนนะ เช่น งานสีดำ เฮามีกองทุนจ้วยเหลือ บริจาควัดโรงเรียน อบต. เอ้ย นะ อนามัยหน่อยครับ ตอนนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมเนาะ แล้วก็ชมรมผู้สูงอายุ อะหยังต่างๆ เนี่ย ตอนนี้เฮาก็อาจจะเพิ่มนะ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเปิ้นจะประชาสัมพันธ์หื้อปี้น้องจาวบ้านในงานประชุมของหมู่บ้านก้าอย่างต่างๆ ประกาศออกกระจายข่าวก็ว่า เฮาจะเพิ่มกองทุนตัวนี้ไป อาจจะสัก 50 บาท 100 บาท แล้วกองทุนตัวนี้มันก็จะเติบโตขึ้น ศรัทธาบ่ต้องห่วงว่า เดี๋ยวมันก็หายไปต๋ามคณะกรรมการนั่นนะ กรรมการหมดวาระไปก็เงินก็หายไป บ่ใจ้ เพราะตัวนี้จะเป๋นกฎห หมายนะ จะเป๋นกฎหมาย จะเป๋นกฎของตำบลไปเลยว่าคณะกรรมการเนี่ยจะมั่นคง จะมีหลักฐาน จะมีอย่างต่างๆ ก๋านเบิกจ่ายเนี่ย มันก็จะมีคณะกรรมการเป๋นชัดเจนนะ ตอนนี้ก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไปจ้วยต๋อนไหน ไปจ้วยผู้ป่วยยากไร้ ผู้ตี้เปิ้นจ้วยเหลือตั๋วเองบ่ได้ เช่น เปิ้นยกตั๋วอย่างบ้านหมู่ 11 หมู่ 6 ตี้ว่าในบ้านเฮามีป่วยสี่คนเนี่ย หมู่ 6 นะ ป่วยสามคนเนาะ แล้วแหมคนนึ่งก็เปิ้นฮ้องว่าจ้วยเหลือตั๋วเองแทบบ่ได้เนี่ย อย่างเนี้ยเอาไปจ้วยแล้วก็จะได้บุญนะ จะได้บุญ แล้วกองทุนตั๋วนี้ก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นะ ก็เป๋นนิมิตหมายว่า โอ้ ตุ๊ปี้อาร์มได้เป๋นคนเริ่มต้นเงินบริจาคหื้อนะ แต่ต๋อนนี้ยังบ่เป๋นรูป กำลังร่างคณะกรรมการเนี่ยไปพิจารณา แล้วก็จะกับประชาสัมพันธ์หื้อหมู่บ้านเนาะ คณะสงฆ์ก็มาวัด เจ้าอาวาสก็อาจจะทำบุญวันเกิดกา ก็จะจ้วยกั๋นไปเนาะ จ้วยกั๋นไปอย่างต่างๆ เนี่ยนะ แต่ละตุ๊เจ้าเปิ้นทำอยู่แล้วล่ะ ปิดทองหลังพระ มีโครงการกองทุนโน่นกองทุนนี่ เปิ้นก็จ้วยอยู่ละนะ เช่น มูลนิธิโรคเอดส์เปิ้นก็มาขออยู่ละ เจ้าอาวาส มูลนิธิโรคเลือดเปิ้นก็มาขออยู่ละ โรงพยาบาลมหาราช โรงพยาบาลน่าน เปิ้นก็ทำบุญอยู่ละ นะ บางทีตุ๊เจ้าก็ได้อู้ บางคนเนี่ย โอ้ ตุ๊เจ้าเนี่ยจะได้อย่างเดียว ได้อย่างเดียว บ่ใจ้นะ ก็นี่มันก็เชื่อมโยงไปถึงว่าก๋านแต่งตั้งเจ้าอาวาสเนี่ย กำว่าเจ้าอาวาสนะ ภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าสมภารนะ สมะหรือว่าสมนี่ก็ก๋านใจ๊ชีวิต สมภารภาระ ภาระก็คือมีภาระอันหนักนะ แต่ภาระอันหนักนะ ภาระอันหนัก เพราะฉะนั้นตุ๊ปี้อาร์มก็ต้องเพิ่มศักยภาพตัวเองขึ้นมานะ โดยคุณวุฒิเปิ้น ต๋อนนี้เปิ้นจบปริญญาตรีละนะ พุทธศาสตร์หรือว่ารัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์ พุทธศาสตร์ โอ้ พุทธศาสตร์นี่เข้าล็อกเลยนะ พัฒนาบริหารอย่างต่างๆ บ่ใจ้เรื่องง่ายๆ นะ บ่ใจ้ว่าจุ๊จบมาตุ๊เจ้าเต้านั้น บวชได้ 3-4 วัน ได้พรรษา 2 พรรษา แต่งตั้งเลย บ่ใจ้ เปิ้นมีก๋านคัดกรองนะ โดยคุณวุฒิก็คือวุฒิการศึกษา อย่างน้อยก็นักธรรมชั้นตรีนะ หรือว่าจบการศึกษาภาคบังคับของตางโลก ม.6 กา ม.3 กาเนี่ย แต่ตุ๊ปี้อาร์มนี่กระโดดขึ้นเป๋นปริญญาตรีละนะ พุทธศาสตร์บัณฑิต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน นี่ก็การันตีได้ว่าเปิ้นจบหลักสูตรของก๋านบริหารอยู่ในตั๋วหั้นนะ เพราะฉะนั้นก็โดยคุณวุฒิของเปิ้นเนาะ แล้ววัยวุฒิ วัยวุฒิของเปิ้นก็ หรือว่าบรรลุนิติภาวะละ อายุ 33 ละนะ เปิ้นก็ต้องเพิ่มเข้ามาแหม เพราะฉะนั้นก็คณะสงฆ์หรือว่าเปิ้นฮ้องว่าฝ่ายศาสนาจักร เปิ้นก็มีก๋านปกครองเป๋นจั๊นเป๋นจั๊นเป๋นจั๊นออกมา ฝ่ายบ้านเมือง